ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับ เมื่อเช้านี้เราลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศวันศาสตร์เดือนสิบครั้งที่สองหรือว่าการทำบุญส่งตายายหรือว่าส่งเปรตหรือว่าประเพณีชิงเปรตแล้วแต่จะเรียกนะครับบุญแรกนี่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาครับเป็นวันรับเปรตบุญสองวันที่สิบสี่ตุลาคมวันนี้ครับเป็นวันส่งเปรตพูดกันตามภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับ เราไปกันที่วัดมหัตตมังคลารามหรือว่าวัดหาดใหญ่ในที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับซึ่งมีการจัดงานวันศาสตร์เดือนสิบตั้งแต่ช่วงเช้ามีชาวบ้านพาครอบครัวมาทำบุญกันอย่างคึกคักเลยครับโดยนำอาหารข้าวหวานมาทำบุญใส่บาตรและก็ทำพิธีบังสุกุลอัฐิส่งส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับพร้อมกับนำเครื่องเส้นไหว้ทั้งขนมลาขนมต้มขนมเจาะหูขนมพองขนมบ้านและก็ขนมเทียนครับซึ่งเป็นขนมที่ใช้เป็นเครื่องเส้นไหว้ตั้งบนลานเปรตนะครับเพื่อให้เปรตพูดได้มากินเครื่องเส้นไหว้หลังจากนั้นก็เป็นการชิงเปรตเป็นการชิงสิ่งของเส้นไหว้ที่เหลือจากการที่เปรตกินนะครับว่ากันว่าได้บุญใหญ่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศช่วงเช้าที่ชาวบ้านเขาไปทำบุญกันก่อนนะครับ วันเดือนสิบบุญสองนี่ต้องกลับครับต้องกลับส่วนใหญ่ก็จะกลับกันแล้วครับบุญแรกไม่ว่าแต่บุญสองนี่ต้องกลับครับส่วนการชิงเปรตและก็การปีนเสาน้ำมันอะไรเนี่ยครับทีมงานตัวพ่อจะเก็บภาพมาให้ดูอีกทีนะครับ
เขาไปตั้งเหนือเก้าก็สื่อมันแหละ
ที่การสื่อลาแล้ว